สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาบริเวณช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีถือเป็นความตึงเครียดที่หลายฝ่ายกำลังจับตาดูว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรภายหลังกัมพูชาพยายามส่งข้อพิพาทนี้ไปตัดสินกันที่ศาลโลกโดยพยายามอ้างว่าเพื่อให้ข้อยุติที่ชัดเจนแนวทางนี้ของกัมพูชาแฝงไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมเพราะการทำเช่นนี้แทบไม่ต่างอะไรกับการที่กัมพูชาพยายามจะขยายเรื่องนี้ให้เป็นข้อพิพาทในระดับภูมิภาคเพื่อเปิดโอกาสให้นานาชาติเข้ามาแทรกแซงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะโดยทางตรงหรือทางอ้อมแต่การที่เรื่องนี้จะไปถึงศาลโลกได้นั้นกัมพูชาไม่อาจยื่นเรื่องได้เพียงลำพังเพราะตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วกรณีเช่นนี้ต้องได้รับความยินยอมจากประเทศไทยด้วยดังนั้นบางทีการสร้างกระแสของผู้นำกัมพูชาในเรื่องนี้อาจเป็นเพียงแค่การหวังปลุกกระแสชาตินิยมภายในประเทศเท่านั้นจากสถานการณ์ในเวลานี้พอกลับมามองที่ผู้นำรัฐบาลของประเทศไทยแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเลือกที่จะเงียบและทำตามสไตล์ถนัดตีกรรเชียงหนีคือการมอบหมายให้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทำหน้าที่แทนด้วยเหตุนี้เองทำไมเวลานี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นมากองทัพถึงได้รับดอกไม้มากกว่ารัฐบาลโดยฝ่ายกองทัพที่มีบทบาทมากที่สุดในเวลานี้คนหนึ่งคือพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2หรือบิ๊กกุ้งบิ๊กกุ้งจบการศึกษาโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่26โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่37โรงเรียนเสนาธิการทหารบกหลักสูตรหลักประจำชุดที่77เคยดำรงตำแหน่งสำคัญมานับไม่ถ้วนไม่ว่าจะเป็นผู้บังคับกองพันทหารราบที่3กรมทหารราบที่3บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่22เสนาธิการกองพลทหารราบที่3ผู้บังคับการกรมทหารราบที่3ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่3รองแม่ทัพภาคที่2แม่ทัพน้อยที่2และตำแหน่งในปัจจุบันคือแม่ทัพภาคที่2ต่อจากพลโทอดุลบุญธรรมเจริญที่สำคัญบิ๊กกุ้งคือเพื่อนรักของบิ๊กปูพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกคนปัจจุบันดังนั้นตามที่เคยมีกระแสข่าวฝ่ายการเมืองอยากให้มีการเปลี่ยนตัวแม่ทัพภาคที่2จึงเป็นเรื่องยากที่ไม่อาจเป็นไปได้เลยทั้งนี้บิ๊กกุ้งได้เคยมีบทบาทนำในการรักษาอธิปไตยบริเวณปราสาทตาเมือนธมอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งทหารและพลเรือนของกัมพูชาพยายามรุกคืบเข้ามาทั้งที่บริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ทางอธิปไตยของประเทศไทยอยู่แล้วแต่พอเหตุการณ์ที่ตาเมือนธมได้ข้อยุติก็ไปเกิดข้อพิพาทใหม่ที่ช่องบกอุบลราชธานีครั้งนี้ตึงเครียดกว่าเก่าเพราะกัมพูชาเพิ่มกำลังทหารและอาวุธเข้าพื้นที่จำนวนมากซึ่งเป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์และล้ำเข้ามาฝ่ายไทย ยิ่งเป็นการตอกย้ำฝ่ายการเมืองไม่มีความเข้มแข็งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะการปฏิเสธในการปิดด่านชายแดนไทยกับกัมพูชาเพื่อตอบโต้และกดดันฝ่ายกัมพูชาเพราะเกรงว่าหากปล่อยไว้จะเป็นการทำให้ไทยถูกมองว่ายอมรับกับการกระทำที่ล้ำเส้นของกัมพูชาเมื่อฝ่ายการเมืองมีท่าทีเช่นนี้ทำให้กองทัพไม่อาจอยู่เฉยได้โดยปรากฏว่าเมื่อวันที่ 2 มิถุนายนเพจ Facebook กองทัพบก Royal Thai Army ได้ออกมาโพสต์ข้อความลงชื่อพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 โดยระบุว่า ไม่มีผู้นำคนไหนอยากให้ลูกน้องเข้าห้ำหั่นให้เกิดการสูญเสียข้อเท็จจริงคือเราเจรจาไม่ได้เข้าตีถ้าเข้าตีคงไม่หยุดอยู่เท่านี้พี่น้องทั้งสองประเทศเป็นเครือญาติกันถ้าทหารต้องทำหน้าที่ก็พร้อมอยู่แล้วไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ก็พร้อมดังนั้นภายใต้สถานการณ์ตึงเครียดเช่นนี้ในเมื่อฝ่ายการเมืองไม่อาจเป็นผู้นำที่ดีได้ก็ควรเปิดใจรับฟังแนวทางการทำงานของฝ่ายทหารที่ทำงานในพื้นที่มาเป็นเวลานานอย่าให้อคติหรืออะไรก็ตามมาทำให้ผลประโยชน์ของประเทศชาติถูกบั่นทอนลง